อ่านะครับ แม่บ่าวตึงสมให้มื้อเช้านี่ครับ แม่สมแล้วครับมื้อเช้าครับ สมกระพอเอ็ดเอ็ดมัมมี่ครับ โคมนี่เป็นงัวแม่ลูกครับ ลูกตัวเมียนะครับ เด้อลูกตัวเมียครับ แม่สูงร้อยสามหาครับ ลูกไว้สี่ห้าเดือนครับ แม่เพิ่งผสมครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงครับงัวโคมนี่ครับขึ้นกะหลายรอบแล้วครับบ่สมครับ เพราะว่าเพิ่นสิขายอยู่แล้วเลยบ่สมไว้ครับ เพิ่มทุนไปอีกเพิ่นว่าครับ เปิดไว้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ราคาถือครับพี่น้องครับสองหมื่นหกครับโคมนี้ครับ สองหมื่นหกตัวนี้ใส่รหัสอยู่รหัสศูนย์สามนะครับ เด้อ เพราะว่ามันอาจจะเป็นราคาตรงกันได้หลายโคมครับ ราคานี่ครับสองหมื่นหกรหัสศูนย์สามครับตัวนี้ครับ เพราะว่าบางที่หลงหลงโตงัวครับต้องใส่รหัสไว้ครับ เพราะว่าราคาเป็นตรงกันครับ สองหมื่นหกลูกห้าเดือนครับได้ครับ ลูกห้าเดือนครับ แม่สูงร้อยสามหาครับ สมมือเศร้าครับก็พอเอ็ดเอ็ดมัมมี่ครับตัวนี้บ่าวตึงสมให้เองครับพี่น้องครับ สองหมื่นหกรหัสศูนย์สามครับ สนใจโทรมากครับพี่น้องครับ ลูกตัวใหญ่ดีครับ ตัวใหญ่ดีตัวหนาดีครับน้ำล่างสวยครับลูกครับ แม่ลำตัวยาวครับ โอ้หนาลึกครับแม่ครับ ไผมีหญ้าหลายๆเนี่ยโอ้ยบ่เป็นยังสีนะครับงัวครับ ตัวนี้เพิ่นขาดแคลนหญ้าครับ แล้วก็ลูกกระดูดนมอีกครับ ลูกนี่มูกแห้งครับ ลูกสาวครับมูกแห้งครับ โคนหางเงาหางไงครับลูกครับ แม่ก็แข้งขาใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่เล็บบ่เป๋นะครับ เด้อเล็บพอดีครับนมซีเต้าครับ สองหมื่นหกรหัสศูนย์สามครับตัวนี้ครับ สนใจโทรด่วนครับ งัวอ่างใหญ่ๆล่ำดีๆครับ ขาแต่น้ำเลี้ยงครับพี่น้องครับ ไผมีหญ้าได้หลายนี่ข้าวเดียวครับอัดเต็มที่แล้วครับ เพราะว่าโค้งแม่นี่ได้การแล้วครับ แข้งขาก็ใหญ่ดีครับ ครับแข้งขาครับ ขาหนาขาหลังดีเบิดครับน้ำล่างสวยครับ ข้ามน้ำเมือกย่างๆครับเหนียวๆนี่ครับ สมแล้วเมื่อเช้าครับเอ็ดเอ็ดมัมมี่ครับ เพราะว่างัวขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับ เบิ่งเงาหางครับพี่น้องครับ งัวสีใหญ่นี่ให้เบิ่งเงาหางครับเงาหางใหญ่ๆนี่สื่อเลยครับพี่น้องครับ เพี้ยนเอานี่ใหญ่แน่นอนครับเต็มที่ครับเบิ่งเงาหางนะครับเด้อ โคนหางใหญ่ๆนี่จัดการเลยครับ ใหญ่แท้แน่นอนครับ เต็มมากบ่เป็นแนวนี้ครับแม่นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นขาดการเลี้ยงดูครับ ผู้เฒ่าเลี้ยงครับ โคมนี่ครับ แม่ใหญ่ดีครับอ่างใหญ่ดีครับ พี่น้องยาหลายนี่จัดโลดครับ แนะนำครับ สองหมื่นหกครับแม่ลูกโคมนี่ครับแม่สมให้แล้ว งัวอยู่บ้านนาหวาครับอยู่คอกงัวบ่าวตึ๋งครับ ให้เบิ้งลูกสาวครับ ลูกสาวครับ หุ่นเบิ้งเงาหางครับเงาหางได้แม่นะครับ โค่นหางเงาหางได้แม่ครับสองหมื่นหกครับพี่น้องครับ เบิ้งโค่นหางครับเบิ้งโค่นหางครับ หุ่นครับบอขี่ลายครับงัวโคมนี่ครับบอกได้เลยครับ พี่น้องได้ไปบ่ผิดหวังครับลูกยังดูดนมเซยครับ ก็เริ่มว่าอยากให้ลูกกินนมแล้วนะครับพี่น้องครับแม่ก็สมให้แล้วครับลูกก็ใหญ่แล้วครับ สองหมื่นหกครับลูกใส่ใหญ่ๆครับนั่นนะครับ คุณนะครับลูกสาวครับ อาสนใจโทรมาครับ ไผมางัวทองหรืองัวแม่ลูกครับตัวนี้รหัสศูนย์สามครับ แม่ลูกโคมนี่ครับสองหมื่นหกครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับผม